ฝนก็ตกดีดี เออ เมล็ดผักข่อยก็ออกดีดีพี่น้อง อือออกแล้ว จนจะแตกใบที่สามแล้ว เอาเบิ่งความงอกของเขา ทีนี้ก็ย่านแต่เน่าแล้วบัดนี้ ย่านแต่มันเน่าแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยมันถูกฝน นี่ออกดีบ่ นี่เมล็ดพันธุ์ดีนี่ออกดีไหม นี่ออกดีดีเนาะ นี่เลยจ้า เออออกทุกเม็ดเลยเด้ ออกทุกเม็ดเลย อันนี้ฝนตก ฝนตกชุกโพดนี่เห็นบ่มันเปื่อย นี่ อันนี้หว่านห่างเด้ อันนี้หว่านที เออมันออกหมดเลยบ่ต้องทุบ บ่ได้แช่บ่ได้ทุบ เนี่ยออก เห็นไหม เอ้ย
คือโพสต์แต่เช้าแต่ดอก
เออ นี่แหละ เมล็ดพันธุ์ดีออกเลยจ้าออกเลย